มาเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ Civic FD สองจุดศูนย์ กัน อันดับแรกผมจะขึ้นแม่แรงวางสามขาเพื่อให้มุดไปทำงานได้ง่ายขึ้น ตรงนี้เป็นน็อตถ่ายน้ำมันเกียร์ใช้ลูกบล็อกเหลี่ยมขนาดสามส่วนแปดถอดออกได้เลย โอ้ก็ถอดแหวนออกมาแล้วก็ใส่แหวนอันใหม่กลับเข้าไป ตัวน็อตเนี่ยมันจะเป็นแม่เหล็กเป็นขี้เหล็กที่เกิดการสึกหรอจากชุดเกียร์ก็ให้เช็ดทำความสะอาดด้วยนะครับถึงการวัดน้ำมันเกียร์ออกมาก้านสีเหลืองๆนะครับนี่ครับใส่ท่อเติมลงไปให้ตรงรูนะใช้น้ำมันเกียร์ ATF-DW หนึ่ง เติมเข้าไปเติมนิดหน่อยนะไปไล่น้ำมันของเก่าที่ค้างอยู่ให้มันออกช่วยนิดหน่อยน็อตอ่างน้ำมันเกียร์กลับเข้าไปขันแน่นทำความสะอาด FD หนึ่งจุดแปด ใช้ สองจุดสี่ ลิตร FD สองจุดศูนย์ ใช้ สองจุดเจ็ด ลิตร น้ำมันเกียร์จะสีแดงนะอ่าไม่พกเลยเฮีย หลังจากเติมน้ำมันเกียร์แล้วไปสตาร์ทรถความร้อนที่หน้าปัดขึ้น เก้า เมตรนั่นคืออุณหภูมิปกติในการทำงานของรถยนต์นะครับหลังจากนั้นดับเครื่องแล้วมาวัดระดับน้ำมันเกียร์กันก็ใช้ก้านวัดนี่แหละจิ้มเข้าไปเลยกดลงไปให้สุดนะครับก็ดึงออกมาอ่าระดับน้ำมันเกียร์จะอยู่ในระหว่างขีดตรงนี้นะก้านเขาเขียนไว้คำว่า hot ถึงต้องวัดระดับน้ำมันเกียร์ตอนเครื่องร้อนนะครับน้ำมันเกียร์สามลิตรเบิกศูนย์ราคาหกร้อยบาทไปจัดกันได้นะครับน้ำมันเกียร์เย้